ข้างบนมีการปะทะกันและทำให้เสียคิวไปหรือไม่ไม่เสียนะคะ
ลิโป้บนยิงฟรีแล้ว
มาสิอีดอกลิโป้มาสิมาสิ
เออมาจ้าได้มีการ
เข้ามาสิอีดอก
ครับ
หลอกล่อนะคะฝั่งของฮีหอมด้วยการเรียกคุยโดยการบอกลิปโป้เข้ามา
กูไม่ปล่อยป้อมแตกเธอเมื่อวานหรอก
เออมาจ้าเขาเป็นนักสู้ชีวิตนะคะว่าไม่ได้เลย แต่จังหวะล่างนี้
โอ้ลีลา
รับ
ก็เสีย
วิว
บทเปิด
turret ไปนะ
สลับอะไรโป๊ะ
อันติ
คะเป็นการ first turret ลูกโบมีการเปิด
เขาบอก สลับ
ulti ที่จะฟันผี
แล้ว
จังหวะนี้ซิลมาซ้อนแต่มาจ้าจะเห็นหรือเปล่าจังหวะนี้โอซิลโดน
โป๊กแล้วลีเลน่า
ulti ของลาวิลลี่ทำให้มาจ้านั้นหนีเข้าป้อมได้ทันนะคะ
กูจะไม่เห็นกูจะไม่เห็นเพราะว่าแอดมินจอกจอกคุยกันแล้วมันเตือนเนี่ยอีดอก ในแชทเนี่ย
เขาบอกว่าหนึ่งนาทีสี่สิบวิ
ถอยก่อนถอยก่อนที่
ป้อมแตกเกินเหตุมากไม่ได้นะป้อมแตกแตกนอกไม่เป็นไรค่ะยังแตกนอกอยู่จังหวะนี้ล่างมีการบวกกันเล็กน้อยแต่ฝั่งของเมนเมดได้ทำการเดินเลนล่างแล้วลีเลน่าจังหวะนี้จะลงมาซ้อนเพื่อนหรือไม่เคสมีการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อย
โอ้ยโดนไดล่างว่ะ
จังหวะนี้เทวนาถเปิดแมปยิงแล้วโดน stun
ไม่เล็กน้อยนะจะตายเลยอีเวน
เคสกำลังจะตายในไม่ช้านะคะว่าไม่ได้เด้อจังหวะนี้เลเลน่าเปิด
กลับก่อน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  เจ๊กลับไหม
ulti แล้วใส่ skill นี้ไป
พวกล่อนฉันเหนื่อย
ตอนนี้สถานการณ์การเงินตกไปอยู่ที่ฝั่งของลูกทีมของอ้าวลาวิวเปิด ulti หนีทำไมทำไมลาวิวเปิด
มันน่าจะอยู่มังกรนะ
ulti อย่างนั้น
การการเงินต้องให้หีหอมค่ะ
แม่ซิลมา
จังหวะนี้มีการบวกบนกันเกิดขึ้นแล้วทำให้ลาวิวเก็บ
เออได้
kill ของทางลูโบไปนะคะทำให้บนมีการจะปะทะป้อมกันหรือเปล่าเพราะเหลือซิลแค่เพียงตัวเดียวแต่ว่ากลางจังหวะนี้เขาทำเกมโดยการอยู่กันสามคนเลยนะคะว่าไม่ได้เหมือนกันกดทั้งเลนกลาง
มังกรได้ปะนะ
บนถอยบนถอยบนถอย
และเลนบนจังหวะนี้ซิล ซิลก็ได้สู่กิจในวันที่ดือไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าใส่ skill เข้ามาแล้วฝั่งเขามีสองคนทำให้ซิลโดนลุมไปนะคะ จังหวะนี้ดิโอชานจะกล้าบวกหรือไม่เป็นฝั่งเทวนาถที่ยิงจังหวะนี้ยิงฟรีมากเทวนาถนานกระถินไม่ไหวแล้วเคสกดหยุดป้อมไปจังหวะนี้จังหวะนี้ซิลจะกล้าเข้าหรือไม่ซิลไม่กล้าเข้านะคะเพราะว่าจะ
ฉันบอกให้ป้อมมันหยุดแล้วมันก็หยุดไง
อีดอกผ้าแบบว่าอีดอก
สู่กิจในวันที่ดื้อเหมือนกัน
อลังการมาก
เอ้ย
นี่ค่ะจังหวะนี้ลาวิลลี่ลงมาบวกแล้วยังไงจังหวะนี้ยังไงกล้าเข้าหรือไม่ซิลเปิด
รับบทนางอีสปอร์ต
ulti เข้ามาจังหวะนี้พยายามที่จะล้วงลีเดน่าแล้วทำการได้ไปจังหวะนี้ลาวิลยืนยิงฟรีอยู่แล้วเคสจะแทงได้หรือไม่เอาเทวนัทยิงเทวนัทบอกไม่ยิงดีกว่าลูกธนูหมดเทวนัทว่าจังสั้น
อี
จังหวะบนก็ยังมีการปะทะอยู่มาจ้าจังหวะนี้หีหอมจะเอาชนะควยได้หรือไม่อ้าวเป็นทางลูบูที่ใส่ skill ว่าวไปแล้วมาจ้าก็ใส่ skill กลับไปต่อกีเหมือนเดิม
ดูดกูดูดเลือดดูดควยดูดได้หมด
จังหวะนี้ก็ไม่มีการปะทะกันแล้วนะคะแต่เป็นฝั่งของเลฝั่งของทีมจ๊อกจ๊อกจะมีการกดดันป้อมกลางจังหวะนี้ดิโอชานได้สาบคลิปนะคะเอาละโดน ulti ลาวิวเป็นลาวิวที่โดน ulti ลาวิวนะคะว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้จังหวะนี้ลาวิวได้มีการไปซ้อนเลนบนแล้วบนเห็นหรือไม่จังหวะนี้มาจ้าเปิด ulti เข้าเข้าอย่างนี้แล้วลาวิวยิงฟรีอย่างนี้งานกระถินอย่างนี้เป็นทำให้ลูโบสู่กิจในวันที่ดื้อไปนะคะ เอาดีๆลูโบตายสองแล้ว <laughs> ว่าไม่ได้เลยตอนนี้สถานการณ์การเงินตกมาอยู่ในทีมของจ๊อกจ๊อกนะคะการเงินห่างกันไม่มากแต่ว่าฝั่งเลนกลางมีการจะมีการปะทะกันหรือไม่เคสได้เปิด ulti อย่างนี้แล้วลาวิวมายิงฟรีอย่างนี้ทำให้ดิโอชาตายไปสู่ขิดในวันที่ดื้อเลยค่ะ
ใครก็ได้ตัดตัดเน็ตอีพวกแอดมินจอกจอที่คุยกันในแชทเฟซก่อนเด้งไม่หยุด
เออเออมีการสั่งการแล้วนะคะจังหวะนี้
อีดอกกูโดน กูโดนเติมแล้วกูมองไม่เห็นเวอร์เลยนะ
เออว่าไม่ได้เด้อจังหวะนี้มาจามีการตีป้อมบนแหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซิลยังไงไม่กล้าเข้าเออมีการเรียกแขกว่ามาดิก็มาดิครับก็มาดิครับไอ้พวกหัวโปก
มาดิซิลอะมาดิมาดิเข้ามาดิเออมาดิ เออ ก็มาดิค่ะไปพวกหัวโปกเออ
เอ อนี่แน่จริงก็เข้ามาเลยบอกเลยละเอียดยิบ จังหวะนี้ซิลมีการเปิดลาวิลลี่แล้วยังไงลาวิลลี่มาจ้ากด ulti บวกเข้าไปแล้วยังไงซิลจะมี ulti หรือไม่ลาวิลวิ่งเข้ามาพร้อมที่จะใส่ damage ให้กับซิลจังหวะนี้ซิลสู่ขิตในวันที่ดื้อไปนะคะ
รู้จักมาจ้าตัวจริงหรือเปล่า
ในฝั่งของจ๊อกจ๊อกได้
กูเกลียด
kill ไปแล้วสิบ kill ส่วนฝั่งลูกทีมสาม kill
ฉันมี
จังหวะ
ได้ป้อม
ป้อมหยุด
นี้เราต้องดูว่าตัวลูกทีมของจ๊อกจ๊อกจะมีการแก้เกมยังไงกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ด้วยจ้ะไม่ใช่อะไรนะได้ป้อมด้วยนะ แล้วดูนะว่าป้อมไม่แตกอ่ะเลนออฟอะยังไง
เลนกลางมีการปะทะบวกกันมากขึ้นเทวนัทงานกฐินไม่ไหวแล้วยืนยิงฟรีขนาดนี้โดยฝั่งของลาวิวก็ยังยิงต่อกี่อลัมไม่ไหวแล้วจังหวะนี้คิวรี่ยังไงตายโหงนะคะ
ไปแล้ว
สู่ขิดไป คิวรี่บอกว่าไม่ไหวเลยฉันบอกเลยก็เหนื่อยจังหวะนี้ยังมีการยิงกันเกิดขึ้นแล้วยังไงซิลลงมาซ้อนซิลบอกว่ากูไม่เอาดีกว่ากูกลับไปฟาร์ม
หล่อนยังไม่จบอีกเหรอ
นี่เป็นคุณสัปปนีชัดๆลูกเพจบอกลูกเพจบอก
แต่ว่าเลนบนก็ยังเป็นลูโบที่สู้ชีวิตแล้วเลนกลางมีการบวกกันเกิดขึ้นซิลมีการเปิด ulti แล้วลิลีน่าจะตายโหงไหมโอ้ my god ตายโหงจังหวะนี้เคสกูเป็นนักสู้เปิด ulti บวก
เคสเคสทำทำดีสุดอะเมื่อกี้เนี่ยแบบกันไม่ไหว
ทำดีสุด แล้วจังหวะนี้ลาวิวโดน ulti ของลาวิวแล้วเคสก็สังหารลาวิวไป
นี่นี่เคสกลับมากันป้อมด้วยนะไม่ใช่ไปไล่เขาอย่างเดียว
โอโอโอกระเทยสั่งแล้วให้กลับมากัน
ฉันรู้แล้วฉันมีบทเรียนอีดอก
เออเออฉันมีบทเรียนฝัน
ว่าไ
ดูป้อม
ที่ไม่กล้า
ป
บนเป็นตัวอย่างดูป้อมบนเป็นตัวอย่างอีพวกกระเทย
ฝัน เออเออ กระเทยบอกว่าจังหวะนี้ซิลจะมีการเปิด Abyssal Dragon หรือไม่
ฉันได้หลายป้อมนะอย่าว่า
แต่ว่าในฝั่งของจ๊อกจ๊อกนะฮะฝั่งของแอดมินจ๊อกจ๊อกได้ทำป้อมเลนกลางไป แล้วจังหวะนี้ซิลจะโดน ulti ของลาวิวไม่หรือไม่โดนนะฮะแต่ฝั่งของจ๊อกจ๊อกจะมีการเปิด Abyssal Dragon หรือเปล่า
อารามลงไปกลางแล้วนะตรงกลางสามตัว ตรงกลางสามตัว ข้างล่างเลนล่างขีบเข้านะอย่าลืมไปตัดขีบด้วย
อ่า อ่าไปตัดคลิปก่อนนะคะจังหวะนี้มาจ้าโดนปิดบนแล้วยังไงคะมาจ้าจะใส่ skill หนีรอดหรือไม่
บนเละ
อารัมเขาวิ่ง
วิ่ง
อาจารย์
มาอย่างนี้
เลยจ้ะ
ฉันผิดอะไร
แล้วอามาจ้าโดน ulti ล็อกของอารัมทำให้อารัมโดนลุมเยเย่มาลูเกะแต่ฝั่งของลาวิวมีการกด ulti วิ่งเดียวโอ้โหพลาดแน่
แม่มันลุมเย็ดหนูเอาดี
ปังไม่ไหวเป็นจังหวะนี้ที่อารัมโดนฆ่าหมก
ตั้งสี่คน
เทลเทล
ป่า
ต่อให้
เทลเทลเทลเอาคลิปก่อนเอาคลิปล่างก่อนเทล
เดี๋ยวร้องต่อให้เดี๋ยวมันร้อง
จังหวะนี้จะมีการบวกกันเกิดขึ้นหรือไม่ซิลได้ทำการจะล้วง ลิลิน่าแล้วลิลิน่าจังหวะนี้โดน ulti ของซิลแล้วมีการกด ulti หนีกลับมาแล้วยังไง
ข้างบนแตกแล้ว
ปล่อยลูกบอลกิงกี่ไปแล้วใส่อารัมและฝั่งของลาวิวยังมีการยืนอารัมอย่างยิงฟรีอยู่แล้วป้อมบนยังไงลูโป้กำลังไถป้อมบนไปอยู่แต่เป็นฝั่งของลูกแอดมินจ๊อกจ๊อกที่เก็บ kill ไปได้ถึงสอง kill
รีบบวกกลางรีบบวกกลางเลยรีบบวกกลางเลยรีบบวกกลางเลย
แล้วจังหวะนี้จะมี
รีบบวกกลางเลย
kill ที่สามเกิดขึ้นหรือไม่เป็นฝั่งลาวิวของเขาที่กด spell วิ่งหนีไปแล้วฝั่งลูโป้ได้ป้อมบนของทางแอดมินไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบนฉันไปกันเองพี่เคดันกลางพี่เคดันกลาง
จังหวะนี้มีการสั่งว่าให้พีเคไปดันกลางแล้วทางแอดมินจะมีการแก้เกมยังไงในเมื่อตัวเองเสียป้อมบนไปแล้วและเสีย
อืม
turret กลางไปด้วยนะคะ
มาดิโอ้ยต่อให้เดี๋ยวร้องไม่ใช่อะไรหรอก
เอฟ ซีพี่ลูกมอน ขำมากเยเย่มารุเกะคืออะไรคะไม่รู้เหมือนกันเลย
ไม่ยาก
ไปถามแม่โยค่ะแม่โยเป็นคนคิดเยเยมารุเกะ
ชายแท้เล่นไหมครับ <laughs> ลิเลน่าติดชื่อค่ะ
คนภาคอะชายแท้คนภาคอะชายแท้
โอ้ย
คนภาคใช่
ไม่ใช่แหละเป็นผู้หญิงปักก่อนนี่เป็นผู้หญิงและจังหวะนี้มีการเปิดการเกิดขึ้นเคสก็ต้องวิ่งไล่แล้วจังหวะนี้เทวนาจะงานกฐินหรือเปล่าแล้วเรามารอดูกันเป็นลาวิลลี่ที่กด
คนภาคทำผู้หญิงท้องนะคะ
skill นี้ไปแล้วเป็นเทวนาที่เปิด ulti ไปแล้วจังหวะนี้เทวนายืนล้ำหน้ามากมีความเป็นผู้นำสูงแล้วเป็นการที่เก็บ kill ลาวิลลี่ไปจังหวะนี้เคสก็มีการยืนบวกไปแล้วลาวิลลี่ยังยืนยิงฟรีงานกฐินไม่ไหวขนาดนี้เป็นฝั่งของแอดมินตอกตอกที่เก็บได้ไปถึงสอง
ตายก่อนเลย
kill แล้วจังหวะนี้มาจ้ามาล้วงขนาดนี้ยังไงยังไงยังไงเมคิวรี่วิ่งหนีหางจุกตูดไปเลยนะคะฝั่งนี้ลาวิลลี่ก็ยังมีการยืนยิงฟรีอยู่แล้วจังหวะนี้ป้อมยังไงคะ
กูแทงป้อมเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลย
ยังไงคะคุณบุ๋ม จังหวะนี้เมคิวรี่ก็ตายไปและเป็นฝั่งของ
อ่า
มัสเมลโล่ก็ตายไป
แอดมินที่ต้องเสียลาวิลลี่ไปเพราะเนื่องจาก damage ป้อมไปนะคะจังหวะ
ไม่มีไม่มีปิดป้อมนะเมื่อกี้
ลูกเพจถามเทล
นี้ยังเหลือซิลหนึ่ง
หยุดป้อมปะ
เป็นแท้งเหรอ
ตัวนะคะ
หยุดป้อมปะ
เทลเป็นแท้งเหรอครับลูกเพจถาม
จังหวะนี้เขาจะจบเกมเลยหรือเปล่าจังหวะนี้เขาจะจบเกมเลย
เทลเป็นแทงเหรอลูก
ลูกเพจ
หรือไม่เคส
เพจถาม
บอกว่าเทลเทลเป็นแทง
มีการเปิด ulti เข้ามาแล้วจังหวะนี้ซิลเข้ามากด ulti ใส่ลูกทีมของอันนี้ไปแล้ว ulti ของลาวิลลี่โอ้โหมาโดนได้จังหวะพอดีแล้วยังไงคะลาวิลวิ่งมาทำให้ฝั่งของแอดมินได้เพียงป้อม turret ที่สองของเลนกลางไปนะคะไม่ถึง turret ที่สาม ทางฝั่งของแอดมินได้มีการเปิด Dark Slayer นะคะ
ปาโป๊ะไหมอ่ะ
เออเออปาโปะทำไมอะงง
เอาเอาอย่างนี้พลาดไม่ได้ใช่ไหมโอเคงานกฐินคืออะไรงานงานกฐินคืองานฟรีค่ะงานกฐินคืองานฟรี
ไม่ได้อีหวย
กระเทยเน้นคิวระวังป้อมแบบเมื่อวาน คนมักก็ต้องลงวันนี้
เออกูจำแล้ว
<laughs> เอาโป๊ะแล้วแปลว่าคนที่เล่นเคสเล่นเมื่อวานเหรอ
เขาบอกว่าลิเลียนาความเป็นผู้นำสูง
แรงมากดอก
จังหวะนี้อารามมีการโซนมาอย่างนี้แล้วซิวเข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บิงผิด
มาอย่างนี้มีการกด ulti ใส่ลิเลียนาไปแล้วจังหวะนี้เทวนาต้องเข้ามาช่วยยังไงเทวนาตายโหง
โอ้ยนิดเดียว
ตุยแทน
แทนนะคะ จังหวะนี้ในฝั่งของแอดมินจอกจอกมีการปิดหลัง
เทลเราขอโทษ
เดี๋ยวก่อนพวกหล่อน
แล้วซิลจังหวะนี้ สู้คิดในวันที่ดื้อเพราะว่ามาจ้ามากด skill สองใส่แล้วจังหวะนี้มาจ้าจะเข้าไป kill
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมอะไร
ทางลูกเพจ
เข้าเข้าเข้า
เข้าไปแล้วจังหวะนี้อัลลัมโดน
อารมณ์เลย
ulti ของลาวิวไปนะคะจังหวะนี้สอยไม่ยั้งเลยโอ้โห
ล็อกเก่งอีดอกตายซะอีเวน ก็มาดิครับไอ้พวกหัวโปกใครตบกูเมื่อวานมาดิ
จังหวะนี้ลาวิวยืนยิงฟรี
ฉันมีฉันมีหยุดป้อมพวกหล่อน
ครับ ฉันบอกให้ป้อมมันหยุด
อ่าแม่ปัง ก็
แล้วมันก็หยุด
หยุด
หยุดโดยที่ไม่มีอะไรกัน
หยุดหยุด หยุดโดยที่ฉันสั่งให้มันหยุด
เลิศมาก
เออแล้วมันกำลังจะตีฉันน่ะแล้วป้อมมันกำลังจะตีฉันแล้วฉันกดให้ป้อมมันหยุดน่ะ
อืม
จังหวะนี้เป็นฝ่ายของลาวิวที่กดเกิดมาแล้วยังไงลูโบ
เกิดมา
เกิดมาก็เท่านั้นแหละ
ตายโหงตายโหงตายไป ชัยชนะวันนี้จะต้องเป็นของแอดมินจอกจอกเพราะว่าแอดมินจอกจอกได้ค่ะ ลาวิวโหดไม่ไหวแล้ว
ได้แทงป้อมแล้วนะคะ
ไม่อยากพูด
ลาวิวโหดไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้อารัมวิ่งเข้ามากด ulti ใส่มาจ้าแล้วเคได้มีการผลัก ulti ไปทำให้มาจ้าจะต้องเปิด ulti หนีหรือเปล่ามาจ้าจะสู้ขิดไหมไม่สู้ขิดเป็นฝั่งของแอดมินจอกจอกลาวิวยืนฟรีมากงานกฐินไม่ไหวจังหวะนี้จะจบป้อมเลยเป็นฝ่ายของแอดมินนะคะชนะ
จบเกมเลยค่ะ
เฮ้ย
ไปที่ด้วยสกอร์ยี่สิบเก้าต่อและยังไงวอลขาดเสีย kill ไปเป็นทางของฝั่งแอดมินจอกจอกที่ทำการ kill ได้และเป็น kill ของทางแม่นางลอรีเอะนะคะ จังหวะนี้รอเลี้ยวได้มีการเปิด ulti เข้าไปแล้วจังหวะนี้อันที่ยังไงคะอีเตี้ยหมาตื่นก็คือไม่หรอแล้วจังหวะนี้ยังไงนาตยาจีจี
เละไปแล้ว
แต่ยะปล่อยอัดไป
แล้วไฮยาเตะตอนนี้โอ้โหจังหวะนี้มุมแคบทำให้
เปรี้ยวเด้อ
ผิดคู่
ยานาตะนะ
เนาะ
รอเลี้ยวน่ะเปรี้ยวเด้อเปรี้ยวแหง
เบี้ยวไม่ไหวแต่เจอนาตยาฉีดตูดไปนะคะวันนี้เป็นทางนาตยาที่เก็บคิวไปสองคิวไปจากที่หนีรอดไปเมื่อกี้นี้นาตยายิ้มและอ่อนหวานบอกเลยอย่ามั่นนะจ๊ะ
เปรี้ยวสุด
skill กูแรง
อันนี้มึงบอกเองเลยกูรู้
เออ
จังหวะนี้ลูกเพจจอกจอกมีการจะได้ป้อมทางเลนกลางแล้วจังหวะนี้ยังไงคะ ยังไงยังไงป้อมกลางจะแหกไหมแล้วมีการหยอกล้อกันทางเลนมังกรเล็กๆน้อยลิกเตอร์จังหวะนี้เข้าไปฟัน แล้วยังไงยังไงเวเลสมีการได้ passive จังหวะนี้บูมขึ้นมา
หาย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 
รับบทหนังฉีดรอเลี้ยวโดนลำแสงทำลายล้าง <laughs> และจังหวะนี้เป็นอ้าเป็นทางอลิสที่ kill เวเลสไปได้แต่ไม่เป็นไรนะคะอลิสอลิสเป็นฝ่ายได้
แจกไปสองแล้วค่ะ
kill ไป ตอนนี้นะคะสถานการณ์เกม kill ตกไปอยู่ที่ฝั่งของลูกเพจจอกจอก kill แอดมินไปได้ถึงสี่ตัวแต่ฝั่งแอดมินเอง kill ไปได้ถึงสองตัวแล้วจะมี kill ที่ห้าเกิดขึ้นหรือไม่จังหวะนี้ไฮยาเตะเข้าไป kill จังหวะนี้เป็นการ
ฝั่งบนฝั่งบน ฝั่งบนโอ้ยได้ไปแล้ว
เป็นมูหลาดที่ตายไฮยาเตะค่ะไม่ได้เลยไฮยาเตะเนี่ย จังหวะนี้มีการตีป้อม turret บนกันเกิดขึ้นแล้วมี
แล้ว
wave ของบนจังหวะนี้ก็แลกล่างกันไปวอลขาดเข้ามาเฟียสกี